สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะอยู่ในแอป JOOX ครับผม ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่านะครับ ให้เจ้าแอป JOOX เนี่ยปิดตัวเองอัตโนมัตินะครับ หรือหยุดเล่นเพลงอัตโนมัตินะฮะเผื่อบางคนต้องการฟังเพลงตอนนอนนะครับ และก็ให้เจ้าเพลงเนี่ยดับไปนะฮะ ก็มาดูกันเลยครับผม อย่างแรกนะครับ ให้คุณเข้ามาที่แอป JOOX ก่อนนะฮะ จากนั้นนะครับ ตรงมุมซ้ายบนตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปไอคอนหรือรูปโปรไฟล์ของเราเนี่ย กดลงไปหนึ่งทีครับผม อ่ามันก็จะเปลี่ยนมาหน้านี้แล้วนะฮะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไปในส่วนของการตั้งค่านะครับ หรือรูปฟันเฟืองทางด้านล่างในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงตรงนี้เลยครับผม เมื่อมาที่หน้านี้แล้วนะครับ มันก็จะมีเมนูตรงนี้ครับผมที่ชื่อว่าตั้งเวลาปิดนะฮะ ให้กดเข้าไปเลยครับผม และในส่วนนี้นะครับ เราสามารถเอานิ้วนะครับ ปัดเลือกได้นะครับ ว่าต้องการตั้งเวลาให้มันปิดเจ้าแอป JOOX เนี่ย เมื่อผ่านไปกี่นาทีนะครับ อย่างเช่นผมลากไปที่ เก้าสิบ นาทีแล้วปล่อยนะครับ เวลาก็จะเริ่มเดินอัตโนมัติเลยครับผม ส่วนถ้าเกิดใครลากผิดหรือว่าต้องการจะเปลี่ยนเวลานะครับ เพื่อนๆก็เพียงกดค้างไว้ครับ แล้วก็ลากไปในเวลาที่เพื่อนๆต้องการได้เลยฮะ ส่วนใครต้องการยกเลิกนะครับ ก็เพียงลากไปทางด้านซ้ายสุด หรือตรงเมนูปิด ก็จะเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อตั้งเวลาเสร็จนะฮะ เพื่อนๆก็กด back กลับไปนะครับ มันก็จะขึ้นเวลาเดินอย่างนี้นะฮะ ก็ back กลับไปแล้วก็เปิดเพลงฟังได้ตามปกติเลยครับผม และเดี๋ยวเมื่อถึงเวลานะครับ มันก็จะดับไปเองครับ โอเค ก็ลองนำไปทำดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะฮะ และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ